รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ 5G Freedom ในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเทศจีนครับซึ่งหลายคนรู้อยู่แล้วครับว่าประเทศจีนคือประเทศมหาอำนาจลำดับต้นๆของโลกครับด้วยจุดแข็งทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่น่าทึ่งครับด้วยการพัฒนาในด้านต่างๆแบบก้าวกระโดดส่งผลทำให้คนจีนครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีไลฟ์สไตล์ที่มีความเป็นดิจิทัลมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยี 5G ของประเทศจีนเป็นยังไงบ้างกับแขกรับเชิญของเราครับ
ในปัจจุบัน ประเทศจีนถือเป็นประเทศมหาอำนาจในด้านเทคโนโลยี 5G ที่มีการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยี 5G ในด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรม การแพทย์ คมนาคม ด้านสังคมและเศรษฐกิจ เป็นต้น วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปล้วงลึกถึงแนวคิด และการปรับใช้เทคโนโลยี 5G ของประเทศจีน ว่าเขาทำอย่างไร ถึงได้ก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี 5G กับ 5G Freedom ในวันนี้ค่ะ
และแน่นอนครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันว่าประเทศจีนครับเขานำเทคโนโลยี 5G มาพัฒนาในด้านใดบ้างครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับกับแขกรับเชิญของ 5G Freedom ในวันนี้คุณวิทย์สิทธิเวคินครับผู้ดำเนินรายการทางเศรษฐกิจครับคุณวิทย์สวัสดีครับ
นิวสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่วิทย์แล้วกันนะครับ
แหมยินดีฟังแล้วรู้สึกว่าหนุ่มกระชุ่มกระชวยสมกับ 5G นะฮะ
ครับผมแน่นอนครับว่าวันนี้ครับผมได้ข่าวมาว่าประเทศจีนเนี่ยเขามีการเซตมาตรฐาน 5G เป็นของตัวเอง ซึ่งแตกต่างจากทางของสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปแตกต่างกันยังไงครับพี่วิทย์ครับ
ต้องเรียนแบบนี้ครับนิวครับว่าจริงๆแล้วเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ 1G นะครับ 2G 3G 4G ก็จะมีหลากหลายค่ายมีการพัฒนากันด้วยนะครับเช่น
ครับ
สแกนดิเนเวียแต่ก่อนจะดังมากถูกไหมฮะตอนหลังจีนเขาเกิดขึ้นมาในฐานะมหาอำนาจทางเทคโนโลยีเขาพัฒนา
ครับ
5G กันด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้ในแง่ของตัวเทคนิคเนี่ยนะครับคงจะมีข้อแตกต่างกันบ้างไม่มากก็น้อยแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับต้องยอมรับว่าสหรัฐอเมริกาเอง มองว่าจีนเนี่ยเป็นเหมือนคู่แข่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าอะไรก็ตามถ้าจีนต้องการที่จะขายเพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้ขั้วแบ่งเป็น2ขั้วละ
ครับ
อเมริกากับจีน ก็ได้มีการบอกพันธมิตรตัวเองว่าหากว่าใครต้องการพัฒนา 5G ในประเทศตัวเองขออย่าใช้อุปกรณ์ของจีน แต่ก่อนจำได้ไหมฮะนิว เขาเรียกอเมริกากับจีนเป็น trade war สงครามการค้าตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะ
ครับ
เป็น tech war
อืม
การแข่งขันว่าใครจะเป็นผู้นำทางเทคโนโลยี
ครับ
แล้วเรื่องของการพัฒนาการทางด้าน 5G ของสองค่าย ก็เป็นส่วนหนึ่งในสมรภูมิการค้าสมรภูมิการแข่งขันเทคโนโลยีของสองประเทศนี้กันด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นว่าโลกของเราเนี่ยมีการพัฒนาเรื่อง 5G เนี่ยคู่ขนานกันไปนะฮะ
ครับ
ทิศหนึ่งจะเป็นอเมริกาอีกทิศหนึ่งเป็นจีนซึ่งตอนนี้ยังถือว่ายังข้ามค่ายกันได้อยู่นะ
อืม
แอปพลิเคชันเทคโนโลยียังสามารถที่จะข้ามกันไปมากันได้แต่ในอนาคตเราไม่รู้ว่าการพัฒนาเขาจะแยก track ออกไปหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่า 5G ในอนาคตของ2มาตรฐานเนี้ย จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ครับคุณวิทย์ครับ มาตรฐาน 5G ของทางจีนเนี่ยเป็นยังไงครับ 5G ของจีนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช้คำนี้แล้วกันนะครับว่าจีนเองเนี่ยเขาใส่ใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยยาวนานมาพอสมควรทีเดียว
ครับ
เขามองแบบนี้นะครับว่าประเทศจีนทั้งประเทศต้องมีการ run ด้วยระบบที่มีการใช้ไซเบอร์เรื่องของการใช้ดิจิทัล
ครับ
ทางด้านนิวจะถามว่าทุกประเทศคิดแบบนี้ไม่ใช่นะครับแตกต่างกัน เพราะต้องยอมรับประเทศหลากหลายประเทศเลยมีพื้นฐานอนาล็อกเดิมอยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพอมีพื้นฐานอนาล็อกเดิมอยู่ก็เลยจำเป็นต้องมีการพัฒนาไปช้าๆบางอย่างเอาดูง่ายๆนะฮะกล้องวงจรปิดบ้านเรา ก็ยังต้องมีระบบที่อาจจะไม่ใช่ fully digitized
ครับ
แต่ในขณะที่จีนเองครับเขาเริ่มต้นพัฒนาทุกอย่างแบบดิจิทัลกัน 100% เพราะฉะนั้นพัฒนาการของดิจิทัลของจีนจึงถือได้ว่ามีความล้ำหน้ามากยกตัวอย่างให้นิวฟังแบบนี้ ถ้าใครก็ตามที่ไปที่เมืองจีนจะบอกว่าการที่เราจะได้แบงก์หยวนมาแล้วใช้จ่ายมันน้อยมากเพราะอะไรครับ
ครับ เขาไม่ใช้กันแล้ว
ไม่ใช้กันแล้วแล้วน่าสนใจอย่างนะครับก็คือว่าของจีนเองเนี่ยเรื่องของ digital payment เนี่ยเขาเกิดมาและขยายวงกว้างนะครับคำว่าวงกว้างต้องยอมรับประเทศเขาใหญ่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าใหญ่ขนาดไหนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เขาใหญ่มากเพราะฉะนั้นพวกเขาคิดแบบนี้ถ้าหากว่าพวกเขาพัฒนาตามหลังประเทศตะวันตกนะครับคือพัฒนาเป็นแบบจากโลกเดิม
ครับ
พัฒนามากลายเป็นอนาล็อกจากนั้นค่อยๆเป็นดิจิตอล ไม่ทันกินครับ
อืม
เขาเลยมองจากโลกใบเดิมของเขาตั้งสมัยเติ้งเสี่ยวผิงนะฮะซึ่งเป็นผู้นำรุ่นที่2เนี่ย
ครับ
จากเดิมใช้เงินสดกันอยู่มาวันหนึ่งตื่นมาอีกไม่กี่ปีนะปุ๊บกลายเป็น e-payment ไปหมดทั้งประเทศ
คือเปลี่ยนอย่างนี้เลย
ปีนี้เขาเรียกว่าพุ่งแซงจากข้างหลังครับนิว
ครับ
ใช้ถ้าเกิดเป็นประเทศอื่นนะใช้จ่ายเงินสดปั๊บต่อไปคืออะไรครับจ่ายเช็ค
เช็คบัตรเครดิต
ถูกต้องนี่จีนข้ามขั้นเลยครับ
อืม
ใช้เงินสดเพราะฉะนั้นใครไปจีนทำไมแบงก์มันเก่าเก่าเพราะเขาไม่พิมพ์แล้วครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าข้ามไป2ขั้น จนกระทั่งคนไต้หวันนะครับมีรายการหนึ่งซึ่งเขามีการท้อก็บอกว่า ต้องใช้คำว่าจีนเนี่ยพุ่งแซงจากข้างหลัง
ครับ
กล่าวคือจากเดิมที่หลายคนมองว่าเขาล้าหลังมากแต่การพัฒนาเขาได้เพราะอะไรครับ ผู้นำรุ่นที่2คือเติ้งเสี่ยวผิงวางพื้นฐานแล้วผู้นำรุ่นที่3และที่4ก็คือเจียงเจ๋อหมินนะครับกับทางด้านหูจินเทาพัฒนาขยายไปอีกจีนก็เลยกลายเป็นประเทศที่ดิจิทัลอย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ
และมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าหากว่าไม่มีโครงข่ายเช่น 4G และ 5G เพราะตอนนี้สิ่งที่เขาคิดเป็นภาษาดิจิทัลมานานแล้วนะฮะ
ครับ
นี่ก็เลยกลายบอกถ้าถามบอกว่าเขา advance ขนาดไหน เขาจำเป็นต้อง advance ครับ เพราะประเทศเขาวางพื้นฐานจากเดิมยุค ไม่รู้จะเรียกยุคก่อนอนาล็อกได้ป่ะนะฮะจากนั้นปั๊บแล้วข้ามขั้นไปเลยเพราะมองทุกอย่างของจีนทำไมเขาดิจิทัลรวดเร็วจังเลยเพราะมันมีความจำเป็น
มากๆและอย่างตอนนี้นะถ้าเกิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวอยากจะเดินทางไปประเทศจีน เราก็ต้องใช้ระบบของเขา
ถูกต้อง
ซึ่งเป็นการจ่ายเงินที่ไม่ต้องใช้แบงก์อีกแล้วและอันนี้แหละคือความน่าสนใจมากๆครับและนอกเหนือจากเรื่องของระบบการใช้จ่ายแล้วประเทศจีน นำ 5G มาพัฒนาในด้านใดบ้างครับพี่วิทย์ครับ
โอ้โหนิวถ้าจะถามแบบนั้นคิดว่าคงเยอะแยะมากมายมหาศาลก่อนที่จะไปตรงนั้นนะฮะขออธิบายนิดว่า
ครับ
ทำไมจีนถึงมีความจำเป็นในการที่จะต้องดิจิทัลอย่างรวดเร็วต้องใช้คำว่าเขามีความจำเป็นมากกว่านั้น
ครับ
เทียบกันนะครับประเทศไทยเราก่อนความใหญ่ประเทศเราของประเทศเราเนี่ย 513,000 ตารางกิโลเมตรเท่านี้นะฮะจีนคือ8
ครับ
ล้าน 5นะครับ เขาใหญ่กว่าเรากี่เท่าลองหารดูเขาใหญ่กว่าเรา19
ครับ
เท่า
ครับ
ลองคิดดูว่าถ้าหากว่าคนจากปักกิ่ง ต้องการที่จะคุยกับคนที่อูหรูมู่ฉีซึ่งเป็นเมืองหลวงมณฑลซินเจียง หรือต้องการที่จะ ตรวจสอบอะไรบางอย่าง
คือคนละโยชน์เลยล่ะ
เป็นพันกิโลครับนิว
เรียกว่าข้ามทวีป ถ้าเกิดนับทวีปจริงๆคือมัน
ก็เรียก
ครึ่งโลกอ่ะ
ถูกต้องนิวพูดได้ถูกต้องเลยเอาแค่รถไฟนะฮะ
ครับ
รถไฟความเร็วสูงเนี่ย10 ชั่วโมงความเร็วสูงนะฮะเพราะมันมีความหมายว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นสมมติว่า
ครับ
ท่อก๊าซแตก คนที่อยู่ที่ปักกิ่งต้องการที่ให้คำแนะนำในเชิงเทคนิค
ครับ
กว่านิวจะส่งทีมเทคนิคไปถึงทันไหมครับไม่ทันกินแล้ว
โอ้โห
เพราะฉะนั้นด้วยความกว้างใหญ่ของประเทศครับ เขาจึงจำเป็นยังคิดว่างั้นใช้เทคโนโลยีครับมาย่อพื้นที่ที่มีขนาดที่ใหญ่โตประเทศไทย19 เท่าเนี่ยย่อให้ระยะมันชิดกัน
ครับ
และนั่นก็คือเทคโนโลยีแบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือหมายถึงเรื่องของตัวสาธารณูปโภคลองจินตนาการดูนะครับ เรื่องสาธารณูปโภคเรื่องของอุตสาหกรรมนี่ก็ด้านหนึ่งมาดูอีกส่วนหนึ่งกันบ้าง ก่อนหน้ายุคนี้เรามองย้อนกลับไปสักประมาณ 10-20 ปีจะพบอุบัติเหตุเวลาที่ได้ยินเกี่ยวกับอุบัติเหตุของจีนจะได้ยินอุบัติเหตุอะไรรู้ไหมครับ บ่อยมากฟังแล้วเราจะรู้สึกแปลกใจครับเพราะเราไม่เคยได้ใช้แล้ว อุบัติเหตุเหมืองระเบิดครับ เพราะจีนเป็นประเทศที่มีการใช้ถ่านหินแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติค่อนข้างเยอะปัญหาคือพอเหมืองระเบิด
อืม ครับ
เฮ้ยคนที่ติดอยู่ข้างในอ่ะ
ทำยังไง
มีคนวะ ถูกป่ะฮะ
อืม
เราจะส่งคนเข้าไปช่วยยังไงวะมองไม่เห็น ที่สุดครับอย่ากันนั้นเลยครับใช้เทคโนโลยีเช่นกรณี 5G ซึ่งถือได้ว่ามีความสามารถในการเจาะทะลวงสูง
ครับ
คิดแบบนี้สมมุติเกิดอุบัติเหตุปั๊บไม่ว่าจะเป็นไซต์งานใดก็ตาม ส่งผมใช้คำว่าเป็นอาจจะเป็นตัวรถเล็กๆรถบังคับเล็กๆ
ครับ
เข้าไปปั๊บ ไปสามารถไปสำรวจได้ บางคนอาจจะนึกถึงเรื่องเหมืองอาจจะบอกว่าจินตนาการภาพไม่ออก
เริ่มแบบเริ่มไม่ค่อยคุ้นแล้วอยากแบบได้ใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นครับพี่วิทย์ครับ
นี่เลย ที่แบบนี้ นิวจำกรณีน้องๆหมูป่าได้ไหม
ครับ
น้องๆหมูป่าตอนนั้นต้องใช้คนดำน้ำเข้าไปถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ลองจินตนาการดูถ้าหากว่าเรามีแคปซูลนะครับสามารถที่จะเข้าไปและดำน้ำได้แคปซูลนี้สามารถที่จะระบุพิกัดได้ว่า เจอสิ่งมีชีวิตก็คือน้องๆเนี่ย
อืม
ณจุดใดโดยที่เราไม่ต้องดำน้ำลงไป
ครับ
ดีกว่าไหมครับ
ก็ safe กว่าเยอะเลย
แต่มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถมีเทคโนโลยีโดยเฉพาะยิ่งคลื่นความถี่ที่สามารถเจาะทะลุเข้าไปใต้ดินได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองคิดดูแล้วกันว่าคำว่าเทคโนโลยีเนี่ย 5G ขอให้ตะไว้ตรงนี้ก่อน
ครับ
แต่ความสามารถของจีนคือเขามี 5G เพราะเขารู้ว่าเขาจะนำไปใช้อะไร
ถึงแม้ว่าถ้าจะมีแต่ไม่ได้นำไปใช้ก็ถือว่าเปล่าประโยชน์นั่นเอง
นิวสรุปได้ถูกต้องเลยครับ
อย่างจีนเนี่ยเขามีทั้ง 5G และ use case อย่างที่พี่วิทย์บอก รถยนต์ในเมืองหลวงก็เช่นเดียวกันเขาก็นำเทคโนโลยีของ 5G เข้ามาพัฒนาแล้วก็ลด การเกิดอุบัติเหตุได้ยังไงบ้างครับพี่วิทย์ครับ
ลองจินตนาการนะย้อนกลับไปสมัยก่อนเลยเวลาที่เราดูหนังจีนสมัยโบราณนะฮะ
ครับ
ยุคสมัยเหมาเจ๋อตุงเป็นต้นขี่จักรยานกันอยู่แต่ต่อมานิวเชื่อไหมครับว่าตอนนี้จีนกลายประเทศที่มีการผลิตรถยนต์อันดับที่1ของโลกเพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าจำนวนรถยนต์ที่วิ่งอยู่บนท้องถนนเอาเฉพาะเมืองใหญ่นะฮะ
ครับ
พวกบรรดาแบบปักกิ่งฉงชิ่งเซี่ยงไฮ้มันเยอะมากมหาศาล ปัญหาเป็นแบบนี้ครับ <coughs> การดูแลการจราจรเนี่ยสมมติเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ตกลงว่าใครถูกใครผิดวะ
โหต้องมานั่งย้อนเทปดูอะไรกันเสียเวลามาก
นะ ดูไม่รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดได้คือว่าอย่ากันนั้นเลยใช้เทคโนโลยี 5G
ครับ
เช่นอะไรกันบ้างนะฮะต้องบอกว่า 5G อย่างที่เมื่อสักครู่ได้พูดคือ use case
ครับ
สิ่งที่ 5G จะเกิดขึ้นได้ใช้คำว่า 5G ก็เป็นเหมือนทรัพยากรอย่างหนึ่งนะก็คือคลื่นความถี่เนาะ
ครับ
แต่สิ่งที่จะมาใช้ประโยชน์จากมันส่วนหนึ่งคือ IoT ครับ
อืม
Internet of Things
ครับ
เช่นการติดสัญญาณเอาไว้เสาไฟฟ้าอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก พื้นถนนบางส่วน นี่ลองคิดดูดิครับ
อืม
สมมติมาปั๊บเขาจะได้สามารถที่จับพื้นที่ได้ทุกพื้นที่นะฮะ บางครั้งอาคารสำนักงาน บางครั้งถังขยะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดหลายคนไปแปะไว้ทำไมวะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วเราพึ่งพาเฉพาะกล้องที่อยู่บนเสาไฟฟ้าเกิดกล้องมันเสียแบบที่เกิดขึ้นในบางประเทศ
อืม ครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะจบ
จบเลย
ไม่ใช่ครับ Internet of Things คือตัวรถ ติดต่อสื่อสารกับพื้นที่บริเวณใกล้เคียงติดต่อสะพานลอย ติดต่อกับเสาไฟฟ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นความโปร่งใสในสังคมและการบริหารจัดการเรื่องการจราจรกรณีอุบัติเหตุก็ดีซึ่งไม่รู้ว่าตกลงบางครั้งใครถูกใครผิด
ครับ
หรือกรณีที่สมมติมีรถเสียจะได้พอทราบได้ว่าพิกัดแบบนี้แบบนี้รถยนต์วิ่งแบบนี้เกิดปัญหาแบบนี้แก้ไขปัญหาได้
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครับ 5G เป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญแต่เขามีแนวความคิด use case คือจะแก้ยังไง ขอยกตัวอย่างหนึ่งอย่างครับซึ่งหลายๆหลายๆเมืองของเขาเนี่ยชอบทำกันก็คือ
ครับ
autonomous driving
ครับ
คือรถยนต์ปราศจากคนขับนะฮะ ถ้าเกิดว่ารถยนต์ปราศจากคนขับเนี่ยขับบนทางด่วนนิวจะพบว่าตัวแปรทางจราจรมันน้อยถูกไหมครับ
ไม่มีสัญญาณไฟแล้วก็เลนเนี่ยบางทีก็ค่อนข้างจะตรงไม่ค่อยเลี้ยวแบบหักมุมมากนักอันนี้คือทางด่วนที่ปกติที่เราเห็นกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วการที่ใช้รถไร้คนขับก็จะง่ายขึ้น
ถูกต้องเขาเรียกว่าตัวแปรทางวิศวกรรมเนี่ยตัวแปรทางจราจรมันน้อยแต่ติ้งต่างนิวผลิตรถยนต์
ครับ
autonomous driving คือรถขับขี่ด้วยตัวเองไปวิ่ง5แยกลาดพร้าว
โอ้โห
วันที่ไม่ใช่โควิดนะฮะคนเยอะๆตัวแปรมีอะไรบ้างครับ
โหจะไป หลายแยกด้วยหนึ่งเลยคือหลายแยกล่ะมีห้าแยก
อ้าว หลายแยกด้วย นะ
ไฟแดงก็เยอะตรงนั้นน่ะ
ถูกต้อง
มีสะพานด้วย
นี่ถูกต้องสิ่งที่นิวพูดมาถูกต้องเลยครับตัวแปรมันเยอะเดี๋ยวเผลอๆขับอยู่หมาวิ่งตัดหน้า
อืม
มีรถวิ่งสวนทางมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ตัวแปรมันเยอะมาก พอตัวแปรมันเยอะปั๊บเนี่ยสิ่งที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้คืออะไรครับ การที่จะต้องติดจุดสัญญาณให้ Internet of Things คือเชื่อมโยงกันได้ในทุกๆจุดครับ ซึ่งโอเคว่าการจราจรในเมืองจีนก็สามารถบริหารจัดการให้มันไม่ซับซ้อนได้เยอะแต่ขณะเดียวกันจินตนาการพวกเขาคือการคิดว่าเจ้า Internet of Things ไปอำนวยความสะดวกทางด้านจราจรและส่วนอื่นๆเนี่ยได้อย่างไรบ้าง ต้องบอกนะครับว่าถ้าหากว่าใครลองไปดู คลิปต่างๆในจีน
ครับ
จะพบเขาใส่ใจกับเรื่องการทดลองแน่นอนว่าเขาอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกันในบ้านเราแต่จินตนาการที่เขามีครับในการที่บริหารจัดการการจราจรลดอุบัติเหตุด้วยการใช้ Internet of Things Internet of Things ดีขนาดไหนไม่มี 5G ก็เหมือนกับคนเดินทางด้วยการไม่มีอาหารลักษณะเดียวกันนะครับ
ครับ พอฟังพี่วิทย์พูดแล้วเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า 5G มีความสำคัญเป็นอย่างสูงมากๆและบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับ 5G เพียงอย่างเดียวต้องมีจินตนาการของผู้ที่วางระบบด้วย ยังไงก็ต้องมีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องในการเซตระบบต่างๆเพื่อให้ 5G เนี่ยสามารถพัฒนา และก็มีประสิทธิภาพในการใช้ที่สูงที่สุด ขออีกหนึ่งด้านครับพี่วิทย์ครับผมได้พูดคุยกับคุณหมอหลายด้านเลยตั้งแต่ทำรายการ 5G Freedom มาคุณหมอจะเน้นย้ำตลอดเลยว่า 5G มีส่วนเกี่ยวข้องและพัฒนาในวงการการแพทย์อย่างมาก
อืม
โดยเฉพาะการผ่าตัดทางไกล
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่และอย่างประเทศจีนแหละครับที่มีขนาดใหญ่กว่าไทยถึง19เท่าเนี่ย
อืม
แน่นอนว่าคุณหมอเก่งๆก็น่าจะอยู่ในเมืองหลวงซะเป็นส่วนมาก
อืม
แล้วถ้าเกิด คนประชาชนในเมืองต่างๆเนี่ย
อืมอืม
เกิดต้องการคุณหมอต้องใช้เนี่ยเขามีการใช้ 5G กับวงการการแพทย์ยังไงบ้างครับพี่วิทย์ครับ
อืม ก็คือเขาเรียกว่า long distance surgery นะครับก็คือการผ่าตัดทางไกล
ครับ
หลายท่านจินตนาการภาพไม่ออกเอ๊ะมันเป็นยังไงนะครับ
เหมือนในหนังไหม
เหมือนเลยครับนิวนี่ความมหัศจรรย์นะฮะสิ่งที่เราเห็นในหนังคือจินตนาการแต่สิ่งที่
ครับ
5G ทำให้เกิดขึ้นคือความเป็นจริงไงครับ
อืม
แต่แน่นอนนะครับว่าระหว่างทางในการที่จะส่งสัญญาณแยกออกเป็น2ส่วนนะครับ
ครับ
คือตัวอุปกรณ์กับตัวเทคโนโลยีนะครับ อุปกรณ์ก็มีความหมายว่าสมมุติจะมีการผ่าตัดที่ผ่าตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับน่าจะเป็นที่มณฑลกวางตุ้ง
ครับ
นะครับอาจารย์แพทย์ก็จะอยู่ที่หนึ่งนะครับผู้ที่ทำการผ่าตัดอยู่อีกที่หนึ่ง ผ่าตัดหัวใจใช้เวลา3ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ
อืม
ถือว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างรวดเร็วในคือเขาใช้กรณีซับซ้อนนะครับ วิธีการก็คือว่า อาจารย์แพทย์ก็จะสัมผัสสิ่งที่ลักษณะคล้ายกันกับ หัวใจมนุษย์แล้วก็หน้าอกของมนุษย์จากนั้นปั๊บอาจารย์ก็จะมีการลงมีดเช่น
ครับ
ลงไปลึกเท่าไหร่ชั้นผิวหนังชั้นไขมันถูกไหมฮะเพราะร่างกายคนอนาโตมีมันซับซ้อน
ครับ
กรีดปั๊บ ความสำคัญ 5G มาตรงนี้แหละครับลงไปปั๊บส่งสัญญาณไปยังปลายทางคนปลายทางจะรู้ว่าอาจารย์หมอลงมือกรีด
ครับ
มีดเบอร์ไหน ลึกแค่ไหน กว้างขนาดไหนถ้าไม่แม่นยำเช่น โอ้ยอาจารย์ผมพลาดอ่ะ
โอ้โฮอันตรายเลย
ผมผ่าไป2มิลอ่ะโดนเส้นเลือดใหญ่ตายไหมครับ
โอ้โฮอันตรายมาก
ตาย เพราะฉะนั้น precision ความแม่นยำ accuracy ความถูกต้องครับ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เขาสาธิตให้ดูว่า ที่สุดแล้วผมเองอาจจะไม่ใช่นักเทคนิคนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แพทย์
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เขาปรากฏมาคือสามารถผ่าตัดกรณีที่มีความซับซ้อนนะครับคือระดับตติยภูมิการแพทย์มีปฐมภูมิทุติยภูมิตติยภูมิเนี่ย
ครับ
เสร็จได้ภายในเวลา3ชั่วโมง มีความหมายว่าความแม่นยำในการที่คนที่อยู่ที่ต้นทางต้องการที่จะส่งสาร กับคนปลายทางสามารถสื่อสารกันได้เพราะคนที่อาจารย์หมอที่อยู่ต้นทาง ไม่ได้ผ่ากับมนุษย์ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
คนที่ผ่าเนี่ยคือคนที่ปลายทางครับซึ่งต้องรับสัญญาณสมมติบางคนนะก็ใช้ระบบเดิมที่โทรศัพท์คุยกันอาจารย์หมอผมผ่าเท่าไหร่ครับ
โอ้โฮ
อาจารย์หมอไม่เห็นเคสครับ
หนึ่งคือไม่เห็นเคสสองคือผมเชื่อว่ามันมีความหน่วง
ไม่เห็นเคสครับ แน่
และทำให้ มัน delay อะ
คือ เท่าที่ทราบ หนึ่งในไฮไลท์ก็คือสิ่งที่นิวพูดคือ
ครับ
ความหน่วงลดน้อยลง
ครับ
2คือใกล้กับ real time มากที่สุด
ครับ
คือ real time มีความหมายว่าทำปั๊บส่งสัญญาณได้เหมือนกับเวลาที่แท้จริง ซึ่ง การ delay กับการผ่าตัด แม้แต่วินาทีเดียว ก็คงจะหมายถึงเส้นของเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตาย
ถูกต้อง
เขาต้องการที่จะบอกว่า มีการทดลองขึ้นจริงแล้ว
ครับ
นะครับและประสบความสำเร็จแล้ว แน่นอนว่ามันอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์ที่สุด 100% แต่มันเป็นการบอกครับว่าศักยภาพของการใช้เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นมีความหมายว่าอาจารย์แพทย์เองท่านไม่ต้องเดินทาง สมมุติว่าท่านต้องเดินทาง จากพื้นที่หนึ่งไปอีกพื้นที่หนึ่งอย่างน้อยสมมติผมเทียบเอา extreme case นะ ปักกิ่งไปซินเจียงเครื่องบินผมให้เลย3ชั่วโมง
โอ้โฮ
ไม่ทันเวลาแล้วอยู่ปั๊บเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถใช้เทคโนโลยีย่นระยะเวลาได้แต่เทคโนโลยีที่มีความหมายว่าความหน่วงต่ำนะครับ
ครับ
ในบางกรณีการเจาะทะลุทะลวงสูงในบางกรณีเข้าไปไกลที่ก็เรียกว่า high band mid band low band นะฮะ
ครับ
สามารถใช้ศักยภาพได้ 100% นี่ก็เป็นกรณีการแพทย์ซึ่งเขาใช้กันอยู่ด้วยนะครับ
เรียกได้ว่า 5G มีส่วนสำคัญในการเข้ามาพัฒนาแล้วก็ใช้ในทุกๆด้าน ของทุกๆประเทศเลยก็ว่าได้ในปัจจุบันนี้ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่านวัตกรรมและเทคโนโลยีมีความสำคัญต่อการพัฒนาในทุกประเทศบนโลกใบนี้ครับซึ่งจีนแสดงให้เห็นแล้วว่าศักยภาพเหล่านี้ครับถูกดึงออกมาอย่างน่าทึ่งผ่านเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในเวลานี้ครับ อย่างนี้ครับพี่วิทย์ครับเมื่อช่วงประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมาหรือว่า2ปีเนี่ยเราได้เห็นข่าวว่า แบรนด์มือถือของประเทศจีนตอนนี้เริ่มจะมีปัญหาตรงที่แพลตฟอร์มของทางอเมริกาจะไม่ยินยอมให้ใช้แพลตฟอร์มนี้อีกแล้วทำให้ประเทศจีนจำเป็นต้องสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองขึ้นมา เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่วิทย์ครับ
อันนี้ก็ย้อนกลับไปนะครับสมัยรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่บอกว่าทางผู้ผลิตมือถือของจีนเนี่ยไม่สามารถใช้ระบบปฏิบัติการนะครับ
มันขึ้นอยู่กับการแข่งขันเขาระหว่างสองประเทศใช่ไหม
ถูกต้อง คือมันเป็นการเตะตัดขานะครับชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่าคุณมีโทรศัพท์มือถือก็จริงคุณมี
ครับ
device แต่คุณไม่สามารถที่จะใช้ระบบปฏิบัติการที่ผลิตโดยกลุ่มพวกเราได้
ครับ
ก็มีความหมายว่าทางจีนเองก็ตอบโต้ครับ อยากกันนั้นเลยงั้นเราผลิตระบบปฏิบัติการของตัวเราเอง ฟังแล้วมันแปลกนะครับเพราะณเวลานี้ต้องยอมรับว่าทั่วโลกจะมีระบบปฏิบัติการเนี่ยสองระบบก็เป็นอเมริกันด้วยกันทั้งคู่เลย
iOS กับ Android
ถูกต้องนะฮะตอนนี้ทางด้านของจีนเองก็บอกงั้นไม่เป็นไร งั้นเราทำระบบปฏิบัติการของเราเองและเชื่อว่าระบบปฏิบัติการนี้ในอนาคตจีนเองก็คงจะพยายามทำให้มันกลายเป็นระบบปฏิบัติการที่ได้รับความนิยมสูง
ครับ
นะครับปรากฏการณ์ที่บอกว่าสองขั้วอำนาจโลกเขากำลังจะแยกออกจากกันในการแพลตฟอร์มเขาเรียกว่า decoupling
ครับ
couple ก็คือแบบเหมือนกับสามีภรรยาเนาะ
ครับ
รวมกัน decouple ก็เหมือนกับว่า
แยกออกจากกัน
อย่าขาดแยกจากกันทีนี้แยกจากกันแล้วเนี่ยคำถามคือว่า เราในฐานะประเทศที่รับเทคโนโลยีของสองขั้ว เราจะเดินหน้าไปทางใดแต่ประเทศไทยเราปรับตัวเก่งนะฮะแต่สำคัญที่สุดคือการพัฒนา
ครับ
Humanware แล้วละครับให้มีความพร้อมในการรับเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งว่าหาวิธีการในการสร้างสะพานเชื่อม2แพลตฟอร์มเข้าด้วยกันนี่แหละครับ
ก็ต้องอยู่ที่ว่าใครจะอยากใช้แพลตฟอร์มไหนที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดนั่นเอง
นะ
บางคนก็อาจจะยังติดอยู่กับ Android iOS หรือบางคนก็อยากจะลองแพลตฟอร์มใหม่ๆ อย่างหง
หงเหมิง
หงเมิงของประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ใช้เรียบร้อยแล้วหรือยังครับ
ก็ คงเริ่มต้นเดินหน้าใช้แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในวงจำกัดนิดหนึ่งเพราะพอทางด้านของทางการอเมริกันเขาอนุญาตให้ โทรศัพท์จีนยังสามารถใช้ระบบปฏิบัติการเดิมได้ก็เลยกลายเป็นการคลายความกังวลกันด้วยแต่ณเวลานี้จีนนะครับตั้งแต่ต้นปีนี้เขามีการประชุมนะครับก็คือสมัชชาแห่งชาติ
ครับ
ต้นปีซึ่งได้มีการประกาศหนึ่งในเรื่องของวิสัยทัศน์ก็คือชัดเจนว่าเราจะไม่พัฒนาเทคโนโลยีบนแพลตฟอร์มเดิม
อืม
เราต้องมีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเราเอง
ครับ
เพื่อที่จะย้ำให้มั่นใจว่าเราสามารถยืนอยู่ได้บนลำแข้งของตัวเราเองครับ
เมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยกันไปหลากหลายด้านเลย แต่ผมเชื่อว่าด้านที่ เรียกว่าใกล้ชิดหรือว่าเห็นภาพง่ายสุดสำหรับคุณผู้ชมทุกคนเลยคือเรื่องของเครือข่ายมือถือ 5G กับเครือข่ายมือถือของประเทศจีนในปีนี้ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่วิทย์ครับ
ก็ด้วยความที่ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ยักษ์มากนะครับใหญ่กว่าประเทศไทย19เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มีจินตนาการ 5G ไม่พอนะครับ ต้องมีสถานีส่งสัญญาณถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะครับด้วยความที่พื้นที่ของเขาใหญ่มากและบางพื้นที่ยังใช้คำว่าพื้นที่ที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินจีนแบ่งเป็น2ส่วนนะถ้าหลักแบบนี้พื้นที่ติดชายฝั่งอันนี้ประชากรเยอะพื้นที่ที่อยู่ตอนในของประเทศถึงแม้ว่าประชากรอาจจะไม่เยอะแต่จำเป็นต้องมีการวางเสาสัญญาณกันด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้จีนเขามีความภาคภูมิใจมากนะครับบอกว่าเขามีสถานีส่งสัญญาณ 5G แล้วเนี่ย 792,000 กว่าสถานี
โอ้โห
มีความหมายว่าสัญญาณจะต้องไม่สะดุดกันด้วยนะครับเพราะถ้าไม่เช่นนั้นน่ะมีสัญญาณมี use case แต่ที่สุดสัญญาณไม่สามารถลิงก์กันได้ด้วยความเข้มของสัญญาณโดยการ penetrate หรือการเจาะเข้าไปของสัญญาณมันก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
ความภาคภูมิใจเขาคือไซส์ของตัวเครือข่ายสถานีนั่นแหละครับที่จะสามารถทำให้คนสามารถใช้ IoT ได้และอย่างเราท่านๆในคนที่ถือโทรศัพท์มือถือซึ่งในอนาคตมันจะต้องถูกผนวกเข้าไปอยู่ในภูมิทัศน์นะครับหรือว่า
ครับ
ระบบนิเวศของ IoT เข้าไปด้วยก็จะสามารถได้อานิสงส์ในส่วนนี้ในการใช้ประโยชน์จาก 5G ได้เต็มประสิทธิภาพด้วยครับ
แสดงว่าตอนนี้ทุกๆคนประชาชนทุกคนในประเทศจีนไม่ว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนก็แล้วแต่สามารถใช้ 5G ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เข้าถึงพัฒนาในด้านต่างๆของตัวเองได้ด้วยอย่างเรียกได้ว่าเต็มประสิทธิภาพแล้ว
ผมใช้คำว่าได้แบบ smooth ที่สุดแล้วถ้าพวกเขาเลือกที่คิดว่าจะใช้ 5G ซึ่งแน่นอนครับว่าทางจีนเนี่ยก็คงพยายามที่จะเร่งให้ประชากรทั้งประเทศเนี่ยเข้าสู่ 5G ได้เร็วที่สุดด้วยนะครับ
ครับผม ผมเชื่อเลยครับว่าในอนาคตครับการแข่งขันระหว่าง2ขั้วมหาอำนาจครับในการพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยจะส่งผลเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างเราอย่างแน่นอนครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้อะไรที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดนั่นเองครับซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าตอนนี้ครับ 5G เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาทั้งนวัตกรรมแล้วก็เศรษฐกิจในทุกๆด้านของทุกๆประเทศเลยก็ว่าได้ครับและจีนก็แสดงให้เห็นแล้วว่าจีนสามารถนำ 5G มาใช้ได้อย่างน่าทึ่งและเกิดเป็นประสิทธิภาพและประโยชน์ที่สูงที่สุดนั่นเองครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่วิทย์มากๆเลยครับที่มานั่งพูดคุยกับเราในวันนี้ครับพี่วิทย์ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับนิวครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับ
ในสัปดาห์หน้าครับพบกับ 5G Freedom ได้ใหม่ครับจะพูดคุยกันเรื่องอะไรติดตามให้ได้วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ